สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการคุยหลังดูอนิเมะบวกมี spoil กับอนิเมะซีซั่นที่ผ่านมาทั้ง สิบสาม เรื่อง คุยทีเดียวไปเลยทั้ง สิบสาม เรื่อง ก็เหมือนเดิมนะครับว่าความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง มีแต่อคติล้วนๆเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มมาที่เรื่องแรก เรื่องที่ผมชอบที่สุดในซีซั่นนี้กับเรื่อง โลกนี้ไม่ใช่ โลกนี้โลกหน้าข้าก็เป็นพระเจ้า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมชอบมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนตลก ใครจะไปคิดว่าอนิเมะที่ ซี จี ห่วยแตก การเอาภาพจริงมาแปะในอนิเมะบวกกับ service แบบจัดหนักจัดเต็มแบบเบิ่มๆคือลือ แต่เนื้อหาข้างในโคตรเดือดกับการเล่นประเด็นเรื่องความเชื่อและศาสนา โดยตัวเรื่องหลักๆ จะเป็นการแข่งขันในการตั้งลัทธิแบบจริงจังเลยนะครับ แบบการทำสงครามเลย อย่างตอนสู้กับลัทธิทากินี สาวแก้วนะครับ สาวแก้ว ทั้งหมดก็เป็นไปตามแผนของยูกิโตะหมดเลยครับ เข้าไปสืบทำให้ลัทธิแตกแยก เอามิตามะมาเพื่อเพิ่มกำลังให้กับอาตา จากนั้นเอาคนของลัทธิที่แตกไปเพิ่มพลังให้กับมิตามะอีกทีนึง แบบอู้ my god พระเอกนี่โคตรเหลี่ยมเลย คุณคิดดูนะครับว่าการต่อสู้เนี่ยวางแผนซ้อนไปซ้อนมา และฉากในเรื่องคืออะไร คนทำหน้ามีม เหล่าศัตรูในชุดสุดแซ่บ และลอย ไอ้หื่นที่ทำทุกอย่างได้เพื่อกี แบบอ่า ตอนแรกจะดูแบบถอดสมองสักพักต้องเอาสมองกลับเข้ามาใส่ แล้วก็ดูเหมือนว่าพระเอกจะโคตรเทพโคตรฉลาดใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วยูกิโตะแม่งโดนตลอดเลย เปิดมาก็โดนฆ่าซะแล้ว ตั้งลัทธิก็ตั้งไม่สำเร็จ พอตั้งลัทธิได้ก็โดนอมองอุสอีกเอาจริงๆยูกิโตะมันก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องยูกิโตะนะช่างมันเถอะครับ เพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดของอนิเมะเรื่องนี้ โลกิโคตรแจ่ม เรื่องต่อมา Dead Mouse Dead Pay เป็นเรื่องที่ผม drop ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเวลาเลื่อนมาดูคอมเมนต์เนี่ย คนบอกว่าสนุกเยอะ ผมก็เลยอ่ะดูต่อแล้วกัน กลายเป็นว่าเฮ้ยสนุกจริง เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีจุดพีคหรือการต่อสู้มันๆเลยนะครับ มันเป็นความสนุกที่เนื้อเรื่อง การเล่าเรื่อง แล้วก็ตัวละครน่ะน่าสนใจทั้งหมดเลย เป็นเรื่องที่ผมชอบทุกฝ่ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกอย่างพอก้า ถึงจะมีพลังจากต่างโลกโคตรเทพ แต่ถ้าโดนลุมจริงๆ แบบเยอะๆก็มีสิทธิ์แพ้นะครับ เป็นพระเอกสายโลกสวยที่โคตรโหดเลยครับ ถ้าเอาจริงแบบฆ่าได้โดยไม่ลังเลเลย คือแบบเหมือนจะเด็กน้อยแต่ก็ไม่ใช่เด็กน้อย สาวซอมบี้อย่างมิซากิ เหตุผลการฆ่าตอนแรกๆก็อาจจะงงๆนะครับ แบบว่าฆ่าคนเลวมาเยอะ ก็เลยรู้สึกด้านชา เลยรับงานฆ่าคนดี สรุป อ้าว ฉันไม่ได้เย็นชานี่นา จึงฆ่าตัวตายแบบ เอ๊ะ ได้ได้แหละมั้ง แต่ผมชอบตอนที่มิซากิไม่ทำตัวงี่เง่าหลังจากนั้นต่างหากนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายตำรวจกับตำรวจคู่หูสองคน เป็นตำรวจน้ำดีในตำรวจ ที่ไม่ดีเท่าไหร่ ไอ้พวกตำรวจมีตั๋วเก็บสวย แล้วอีกฝ่ายหนึ่งโซลิแทร์ไอ้บ้าที่โคตรเก่ง ที่ป่วนเมืองเพราะว่าความอยากรู้อยากเห็น ฝั่งบ้านพอก้า ฝั่งแมลงพ่นไฟแบบ โอ้ย สนุก เรื่องต่อมาเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันมากที่สุดครับในซีซั่นนี้แต่ผมดูไปได้สี่ตอนก็พบว่าเป็นอนิเมะที่โคตรดีภาพสวยเพลงเพราะ แต่ประเด็นสำคัญก็คือ มันไม่ใช่แนวผมครับแค่นั้นจริงๆผมก็เลยไม่ได้ดูต่อ เรื่องต่อมาสุขาวดีอเวจี เออเป็นเรื่องที่เห็นนินจาสาวยูซิเรฮะมากกว่านางเอกอย่างซากิริซะอีกนะครับแบบแหมท่านผู้เจริญทั้งหลาย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สตูดิโออนิเมะใหญ่อย่างแมปป้าเป็นคนทำภาพนะครับภาพในเรื่องก็สุดจัดตามมาตรฐานเขาเลย ฉากหลังโคตรสวยการต่อสู้พลิ้วไหวส่วนเนื้อเรื่องเรื่องนี้ก็น่าติดตามดีนะครับเป็นการเดินทางไปยังพื้นที่ที่ไม่รู้จักสุดอันตรายอันตรายแค่ไหนนั่นแหละครับสิบตอนผ่านไปคนตายมากกว่าครึ่งแล้วแบบเฮ้ยปูบทนักพากย์มาแบบเฮ้ยคนนี้ก็นักพากย์ดังเฮ้ยคนนี้ก็ดีไซน์ตัวละครเท่สักพักตายเฮ้ยคนนี้ล่ะตายแบบเฮ้ยมันจะตายรัวในขนาดนั้นอย่างเพชฌฆาตรุ่นพี่นางเอกคนที่ผมแดงปิดตาข้างหนึ่งแบบโอ้โหมาอย่างเท่เลยหันไปอีกทีตัวหายไปครึ่งหนึ่งแบบ what the hell ส่วนพระเอกอย่างกาบิมารุก็เทพจัดๆเลยโดนท่านเทนเซนอัดจนเละเป็นขี้ยังกลับมาสู้ได้หน้าตาเฉยแบบแต่ละท่าที่โดนนี่หนักๆทั้งนั้นจนท่านเทนเซนต้องเอาจริงน่ะเกือบแพ้ก็เมียจ๋าเมียจ๋าฉันคิดถึงเธอทุกวินาทีเลยแบบทั้งตอนทั้งเรื่องแบบเออกูรู้แล้วเอ็งจะพูดมาทั้งสิบตอนเลยหรือไงตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นนะครับหลายคนก็คิดอย่างนั้นการ์ตูนมันทำให้คิดอย่างนั้นต่างหากแต่พอเขามาเฉลยในตอนท้ายแบบ โอ้ชีส เรื่องต่อไปผู้กล้าลาโลกหรือผู้กล้าตายหาไปแล้ว เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เนื้อเรื่องดีนะครับแต่ว่าภาพมันโคตรห่วยและเผาจนแบบเกินจะรับได้เหมือนงบมันจะหมดแล้วไม่นะคือมันเผากระทั่งคำพูดกับภาพไม่ตรงกันนี่มันก็เกินไปอะแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดูมาเรื่อยๆนะครับโดยจนถึงตอนปัจจุบันเลยที่ผมไม่ drop เรื่องนี้เพราะว่า character พระเอกมัน ถูกใจนะครับคือพระเอกอย่างโทกะเนี่ยต้องมาเป็นผู้กล้าจำเป็นเพราะว่าผู้กล้าตัวจริงตายห่าไปแล้วและตัวเองก็ต้องรับผิดชอบจริงๆก็ไม่เชิงรับผิดชอบนะครับเพราะว่าผู้กล้าจะไปปิดประตูปีศาจและผู้กล้าตายไปแล้วเนี่ยก็เลยต้องทำหน้าที่แทนผู้กล้าไม่งั้นก็ปีศาจบุกเมืองและตัวโทกะเนี่ยมันไม่มีพลังอะไรเลยพลังเวทเท่ากับเด็กทารกแต่สิ่งที่พระเอกถนัดก็คือพระเอกเป็นสาย trap ครับสายวางกับดักทั้งบลัฟหลอกลวงพรางตัวหนีซึ่งแบบนานๆทีจะเห็นพระเอกอย่างนี้นะครับส่วนที่ติอีกเรื่องนึงก็นางเอกอย่างยูนะนะครับเปลืองตัวไปหน่อยแบบโอ้ทุกตอนนี่ต้องโชว์หมดเลยใช่ไหม เรื่องต่อมา มาเชล เรื่องนี้ต้องยกเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าผมอ่านมังงะเรื่องนี้มาแล้ว เรื่องนี้ก็ได้สตูดิโอทำอนิเมะที่มีชื่อเสียงอย่าง เอ วัน มารับผิดชอบนะครับเรื่องการต่อสู้อะโคตรมันแบบอย่างที่หวังเลยแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโชว์ของนะครับยังไม่เจอพวกตึงมือหลังๆอะโอ้โหโคตรมันนะบอกเลยส่วนที่ติดสำหรับเรื่องนี้ก็คือสตูดิโออย่าง เอ วัน เนี่ยเขาน่าจะไม่ถนัดทำอนิเมะตลกนะครับซีนตลกซีนตบมุกผมว่ามันมันแห้งแปลกๆอะผมว่าเขาน่าจะเพิ่มอะไรอีกสักหน่อยแต่ตอนหลังๆเขาก็ทำดีขึ้นเยอะแล้วนะครับเอ๊ะหรือว่ามุกมันไม่ตลกกว่า ถ้าถามว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นแนวไหน โอ้โหนี่ตอบยากเลย จะว่าตลกก็ตลก แต่ว่าสู้สู้มันก็มัน บางทีก็สู้โหดแบบแขนขากระจาย แล้วก็ล่าสุดเหมือนว่ามังงะเรื่องนี้จะจบแล้วนะครับ น่าจะจบในจัมป์ฉบับหน้าแล้วมั้งครับ แต่ยังไงเรื่องนี้ผมก็ชอบคอนเซปต์ของเรื่องอยู่ดี กล้ามเนื้อน่ะ มันชนะได้ทุกอย่าง ต่อไปเป็นเรื่องที่ผม drop หรือเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้ดูต่อนะครับ เริ่มมาที่ skill ไร้เทียมทานสร้างตำนานในสองโลก หรือพี่ยูยะของเราเนี่ยแหละ กับเรื่องราวการ act หล่อสิบกว่าตอนก็ยังไม่สิ้นสุดทำไมล่ะครับ การที่พระเอกเทพขึ้นมันจะทำให้สมองหล่นหายไปเหรอแบบ โชว์เทพแล้วก็แบบเอ้ยบ้าจริงร่างกายมันขยับไปเอง แบบเอ้ยแค่ออกแรงตบบอลนิดเดียวเองอะทำไมมันมันพุ่งแรงขนาดนั้นน่ะยิ่งตอนวิ่งหนีหมีนี่คืออะไรแบบอุ้ยหมีตัวใหญ่จังน่ากลัว เอ้ยเอ็งฆ่าออกตัวใหญ่กว่าหมีอีกนะ มันจะวิ่งหนีมาทำไมก่อน นอกจากเรื่อง act แล้วมัน มันก็ไม่มีอะไรเลย เรื่องต่อมาที่ผม drop ลำดับพระราชาหรือโอซามะ Ranking อันนี้มันไม่ได้เป็นภาคต่อนะครับ มันเป็นภาค spin-off ผมไม่ชอบดูการ์ตูน spin-off สักเท่าไหร่ พวก The Movie อะไรผมก็ไม่ได้ดู ผมก็เลยไม่ได้ดูเรื่องนี้ไปด้วย เรื่องต่อมาที่ผม drop พี่สาวมาต่างโลก เอ่อ นอกจากพี่สาวโชว์เทพ กับอยากทำหน้าประตูกับน้องชายนี่ก็ไม่มีอะไรเลย ผมนึกว่ามันจะเป็นการประจนภัยกับพี่สาวมันแบบพระเอกค่อยๆเก่งขึ้น อันนี้คืออะไร พระเอกแม่งไร้ค่าจนตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเนี่ยตอนสุดท้ายอ่ะไม่มีประโยชน์อะไรเลย หรือจริงๆมันแค่การ์ตูนตลก service ผมคิดมากไปเอง ไม่รู้ เรื่องต่อมาผู้กล้ารอบสองคอนเซปต์ในเรื่องน่าสนใจมากนะครับ แต่การดำเนินเรื่องนี่แบบอ๋อจะหลับแล้ว คืออะไรอ่ะมีมนุษย์อยากทำสงครามอีกครั้ง จอมมารโดนหลอกทำอะไรไม่ได้รอพระเอกมาช่วยแบบโอ้ฉันมาแล้ว แบบอ้า ต่อมาที่อนิเมะภาคต่อกันดีกว่า เริ่มมาที่ โอ้อนิเมะที่ดีขึ้นเรื่อยๆทุก arc เลยอย่าง ดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับเนื้อเรื่องภาคนี้มันไม่มีอะไรมากเลย เจอศัตรูเสาหลักโชเทพศัตรูแพ้ คือพล็อตมันตามสูตรมากเลย แต่แต่แต่นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดของดาบพิฆาตอสูรคือการเล่าเรื่องและการบิ้วอารมณ์ที่โคตรดี มันเป็นการเล่าเรื่องที่ทำให้เราอินกับตัวละครได้ทุกอารมณ์เลย อย่างช่วงสุดท้ายเนี่ย โอ้โห คือผมไม่รู้ spoil มาก่อนนะครับ ผมคิดว่าโอ้โหเสียน้องไปแน่ๆเลยแบบบรรยากาศมันอึดอัดมากไทจิโร่ต้องเลือกว่าน้องสาวหรือจะช่วยคน คือมันแสดงให้เห็นว่ามันอึดอัดจริงๆอะคือทางครอบครัวเนี่ยเหลือน้องสาวเพียงคนเดียว ฝึกฝนต่อสู้แสนยากลำบากแบบโอ้ยยาก เจ็บปวดเหลือเกิน เพื่อเนซุโกะนะครับ เพื่อน้องสาวเพียงคนเดียว เพื่อจะทำให้เนซุโกะกลับเป็นมนุษย์อีกครั้ง แต่เนซุโกะยอมตายเพื่อช่วยชีวิตคนอื่น ซึ่งเป็นแบบมันไม่ต้องมีคำพูดอะไรเลยอ่ะ เป็นการเล่าเรื่องให้เราอินกับสถานการณ์นั้นได้จริง ๆ ความรู้สึกของทันจิโร่ก็จะแบบเฮ้ยกูทำทุกอย่างเพื่อเนซุโกะแล้ว เนซุโกะตายอ่ะ ที่กูทำมาทั้งหมด โอ้โหใจหัวใจแตกสลายอะความหวังสุดท้ายอะและเสียงพากย์ก็โคตรได้อารมณ์เลยตอนที่เนสโกะรอดออกมาก็โอ้โหดีใจตามเลยอ่ะต่อไปที่เรื่องภาพประกอบดีกว่า อันนี้ก็ สวยโคตรพ่อโคตรแม่เลยทั้งป่าไม้ทั้งบ้านเรือนฉากต่อสู้ก็แบบโอ้โห ฉากต่อสู้นี่ ดีดี ดีดีดีเลย โคตรผิวโคตรลื่น ไม่มีเทคนิคแบบให้เห็นแค่ครึ่งตัวนะครับอันนี้เอาไปเลยเห็นทั้งตัวทั้งกระโดดหลบท่าฟันยิ่งตอนใช้ปลาเนี่ยโอ้โห ดีแบบหูตาแตกคือเขาไม่ได้ใส่ใจแค่ฉากต่อสู้นะครับพวกฉากเล็กฉากน้อยเขาก็เอาใจใส่อย่างฉากชาวบ้านหนีเนี่ยเขาก็ไม่ได้หนีโง่ๆนะครับบางคนเนี่ยเขาก็ลองสู้กับสัตว์ประหลาดแต่มันสู้ไม่ได้ไง ก็เลยต้องหนีคือแบบหลายเรื่องก็บอกเฮ้ยมึงมีดาบอยู่ในมือมึงก็สู้ดิอันนี้เขาก็สู้ให้ดูไงมันฟันไม่เข้าพวกฉากตลกฉากมุกก็ทำได้ดีแบบโอ้ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้นะครับกับ ด็อกเตอร์ Stone เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆเลย เป็นเรื่องที่ใช้คำว่ามิตรภาพได้โดยแบบไม่ต้องเอ่ยปากเลยอะไรนะ ไม่ใช่มิตรภาพเหรอแต่เป็นแรงงานอย่างนั้นเหรอ ได้แหละมั้งได้ได้แหละ พลังมิตรภาพยิ่งภาคนี้แบบโหขับเรือมาตั้งไกลเกือบตายหมู่แถมคนที่รอดมายังเป็นคนที่ประโยชน์น้อยที่สุดอย่างกินโลอีกแต่ไม่เป็นไรคนที่เหลือเป็นแพ็คคู่สามมหาการเส้นคู่สายทรัพยากรสายทำอุปกรณ์เอ่อทำไมคำพูดมาดูแปลกๆทำอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้อ่าเกนสายทรัพยากรบุคคลรู้จักการใช้งานฝั่งตนอ่านความคิดของศัตรู และโคอาคุสายบูผู้ดำเนินภารกิจซึ่งแน่นอนครับว่าถึงแม้กินโลจะไร้ประโยชน์แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าวิทยาศาสตร์เขาก็มีประโยชน์ขึ้นมาได้นั่นก็คือ ความสวยยังไงล่ะ หนูสวยที่สุดในหมู่บ้านแล้วล่ะกินโลคุงไม่ใช่แค่ความสวยแต่เขายังมี skill เรียกร้องความสนใจหรือก็คือเรียกตีนนั่นแหละ ทวงเวลาจนโคอาคุทำภารกิจสำเร็จและฉากพ่อเซนคูก็แบบโอ้โหโคตรซึ้งเลยไม่ต้องมีคำว่ารักเลยอะคือแบบความรักมันมาจากการกระทำจริงๆอะเขาพยายามเก็บแพลตินัมแบบเก็บเล็กผสมน้อยใช้เวลาเป็น สิบยี่สิบ ปีอะเป็นการส่งต่อความหวังไว้ที่รุ่นหลังและเชื่อมั่นในลูกชายสุดหัวใจเลยแบบโอ้ยดูแล้วน้ำตาซึมแบบน้ำตาปริ่มเลยอะ